หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ฮะชื่อว่ารายได้แบบไหนต้องเสียภาษีเป็นคำถามที่เจอบ่อยแล้วก็เป็นคำถามที่ในหลายมุมไม่เคลียร์แล้วก็มีคนถามหลายเรื่องนะฮะว่าแบบเอ้ยมันต้องเสียภาษีมันจะยังไงรายได้แบบไหนอย่างไรผมไล่ให้ฟังแบบนี้แล้วกันหลักการก่อนนะครับสิ่งแรกที่เราต้องคุยกันแล้วกันนะครับในมุมของการจัดการภาษีทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราต้องตั้งคำถามคำถามแรกคือคำถามนี้ครับก็คือคำว่ารายได้คืออะไรถ้ามองในมุมของบัญชีของคนที่เรียนบัญชีแบบผมแล้วกันถ้ามองในมุมคนที่เรียนบัญชีเนี่ยก็จะบอกว่ารายได้คือสิ่งที่ได้รับจากลูกค้ากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแล้วอะไรก็มีนิยามของมันกันไปว่ากันแล้วกันในในนิยามหนึ่งแต่หลักๆคือเราทุกคนน่าจะโดยเซนส์ก็คือเรื่องของการรู้ว่ามันคือสิ่งที่ได้รับจากลูกค้าซึ่งคนมักจะสับสนกับอีกคำหนึ่งคำว่ากำไรกำไรเนี่ยขยายความนิดเดียวมันคือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือรายได้ลบรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรแต่ถ้าพูดถึงรายได้แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่ได้รับมาโดยที่ยังไม่ได้หักต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายใดๆแล้วในมุมภาษีนะฮะมันพูดถึงคำนี้ไว้ยังไงบ้างนะครับเราบอกว่ารายได้คืออะไรเนี่ยนะครับในมุมของภาษีมันจะมีคำนี้ขึ้นมาแทนนะครับก็คือคำว่าเงินได้พึงประเมินอ่ะให้ดูคำนี้ในมุมภาษีกฎหมายนะครับมันคือมาตราสามสิบเก้านะเขามีนิยามนะครับมาตราสามสิบเก้าเนี่ยมันคือบทนิยามแล้วกันคือกฎหมายก็เขียนครับเพราะว่ารายได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีคำว่ารายได้เป๊ะๆหรอกนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีคำนี้ที่พอจะทำให้เราเข้าใจแบบสรุปในมุมกฎหมายคือคำว่าเงินได้พึงประเมินครับเงินได้พึงประเมินเนี่ยมันหมายความว่านี่เลยเงินได้อันเข้าลักษณะพึงเสียภาษีนะครับก็คือไอ้พวกนี้ต้องเสียภาษีหมายถึงอะไรบ้างนะครับเขาจะหมายความถึงทรัพย์สินประโยชน์ที่อาจจะคำนวณได้เป็นเงินภาษีที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกให้นะครับก็คือภาษีที่เขาออกให้แล้วก็เครดิตภาษีจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เราได้รับทั้งหมดแหละในนิยามของเงินได้นะครับหมายความระบุพวกนี้ให้ชัดเพราะว่าต้องการจะบอกว่านิยามของคำว่าเงินได้หรือว่ารายได้ที่ต้องเข้ามาเสียภาษีเนี่ยในนิยามของคำว่าพึงประเมินคืออะไรอันนี้คือคอนเซปต์แรกคือถ้าเราจะบอกว่าจะเสียภาษีหรือไม่เสียภาษียังไม่ต้องถามว่าภาษีอะไรแต่ตั้งคำถามก่อนในมุมแรกก่อนก็คือเรื่องของภาษีเงินได้ก็คือมันคืออะไรวะมันคือเงินได้เงินได้มันคือแบบไหนตั้งคำถามนี้ออกมาให้ชัดก่อนพอเข้าใจคำพูดนี้ปั๊บเนี่ยเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันพูดถึงเงินได้ที่เป็นทรัพย์สินประโยชน์ที่คิดได้เป็นเงินทั้งหมดนะครับภาษีอากรที่ออกให้สำหรับเงินได้ประเภทต่างๆเครดิตภาษีต่างๆอ่ะอันนี้คือนิยามกรอบรวมตรงนี้ทุกคนอยากให้เข้าใจก่อนว่ามันความหมายโคตรกว้างเลยและกว้างมากมันก็เลยต้องเกิดการจัดการเรื่องนี้ให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นก็คือถ้ากว้างไปเนี่ยคนก็ต้องเสียภาษีทุกอย่างที่เขาได้มาสิซึ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมไล่เรียงในมุมที่ผมศึกษาแล้วกันนะแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากแนะนำทุกคนให้เข้าใจคือเรามาดูกันต่อในเรื่องของตรงนี้ฮะเมื่อมันเป็น เงินได้หรือรายได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องมาคิดต่อก็คือ สาม เรื่องนี้ จากความหมายกว้างสุดๆเมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ตั้งคำถามต่อก็คือว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นแบบไหนวะที่ไม่ต้องเสียภาษี เพราะถ้าเกิดเราใช้คำนิยามที่กว้างของคำว่าเงินได้พึงประเมินมาจับทุกอย่างแทบจะเป็นเงินได้หมด ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าอะไรไม่ใช่เงินได้บ้าง กฎหมายก็เลยมีคำนี้ขึ้นมานะครับก็คือนี่ยกเว้นไหมจ๊ะก็คือถ้าอะไรไม่ต้องเสียเดี๋ยวฉันจะบอกแกเอง ว่าอันเนี้ยไม่ต้องเสียนี่คือสิ่งที่กฎหมายพยายามจะบอก ฉันกำหนดนิยามมาก้อนหนึ่งกำหนดความหมายมาก้อนหนึ่งและฉันจะมาบอกแกต่อว่าเฮ้ยอันไหนต้องเสียหรืออันไหนไม่ต้องเสีย โดยให้กฎหมายอีกข้อหนึ่งมาบอกว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องยกเว้นมันไม่ต้องเสีย ความหมายเงินได้ใหญ่มาก แต่มีตัวมาตัดออกก็คือตัวที่กฎหมายบอกว่าเดี๋ยวฉันจะยกเว้นให้ ซึ่งมันมาจากไหนมาจากตรงนี้ก็คือมาตราอีกมาตราหนึ่งนะครับทวนอีกทีนะฮะกฎหมายกำหนดเงินได้กว้างมากนะครับกว้างมากไม่พอมาดูต่อก็คือเฮ้ยไอ้เงินได้ที่กว้างที่ว่านี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นอยู่เห็นไหมเขาก็เขียนอีกมาตราหนึ่งขึ้นมา มาตราสี่สิบสองบอกว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยประเภทต่อไปนี้ให้ได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้ เขาก็จะไล่มามีค่าเบี้ยเลี้ยงที่ทำหน้าที่เฉพาะปฏิบัติหน้าที่นะพาพาหนะค่าเดินทางบลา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 ไล่มาหมดนะไล่มาจนถึงข้อที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย เช่นไอ้พวกที่เราชอบพูดกันว่าให้โดยเสน่หาเขาก็จะมีคำบอกเนาะแบบไหนถึงเรียกว่ายกเว้นโดยให้โดยเสน่หา เช่น เงินได้ที่ได้รับจากการอุปการะโดยการให้โดยเสน่หาจากบุพการีผู้สืบสันดานคู่สมรสส่วนที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทตลอดปี วงเงินสูงสุดคือ ยี่สิบ ล้านบาท เงินได้นะครับที่ได้รับจากการอุปการะหน้าที่จรรยาหรือจากการให้โดยเสน่หาเนื่องในพิธีหรือโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณี ทั้งนี้จากบุคคลที่ไม่ใช่บุพการีนะครับผู้สืบสันดานต่างๆไม่เกิน สิบ ล้านบาทก็จะมีการตีความอีกว่าเฮ้ยแบบไหนเรียกว่าให้โดยเสน่หาแบบไหนไม่ใช่นะแล้วเนี่ยก็ถ้าตีความลึกอ่ะก็จะมีคนบอกว่าจากการให้โดยเสน่หาที่ว่านี้เนี่ยต้องมีเนื่องในพิธีหรือโอกาสด้วยนะถึงจะยกเว้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตีความหรือใช้กฎหมายแบบลึกซึ้งไอ้กรอบที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือกฎหมายกำหนดนิยามเงินได้มากว้างๆแล้วก็มาตัดมันออกด้วยสิ่งที่เรียกว่ายกเว้นซึ่งมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าให้เห็นภาพว่ากลับไปที่คำถามว่าถ้าเราจะบอกว่าเงินได้ของเรานั้นต้องเสียภาษีหรือเปล่าเราต้องดูนิยามก่อนว่ามันใช่เงินได้ไหมซึ่งตีความแบบคนที่อ่านกฎหมายไม่เป็นก็คงบอกว่างั้นก็ทุกอย่างแหละมันเป็นเงินได้หมดแต่สิ่งที่มันต้องมาดูต่อคือไอ้เงินได้ที่ได้มาเนี่ยมันมีกฎหมายยกเว้นหรือเปล่าอันนี้คือข้อที่สองอีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องของการยกเว้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ถ้าดูสไลด์นะพอยกเว้นแล้วไม่พอมันเกิดเรื่องนึงที่คนชอบถกเถียงกันต่อกฎหมายยกเว้นให้แปลว่าไม่ต้องเสียถ้าคุณมีเงินได้เข้าข้อยกเว้นกฎหมายบอกอย่างนี้คุณไม่ต้องเสียภาษีคุณเอาออกไปได้เลยพอบอกว่ายกเว้นก็แปลว่าไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียก็เท่ากับไม่ต้องยื่นไม่ต้องยุ่งกับมันเลยจบแต่ถ้าเกิดมันไม่ยกเว้นก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่มาทะเลาะกันก็คือเกิดที่ไหนเกิดขึ้นที่ไหนถ้าคุณเคยเรื่องกฎหมายอาจจะเคยได้ยินพวกนี้ซึ่งอันนี้มันก็มีที่มาที่ไปมันมีหลักของมันอยู่ที่มาที่ไปของมันก็คือเรื่องของการเกิดขึ้นของเงินได้มีผลต่อการเสียภาษีนะครับให้ดูตรงนี้ต่ออีกนิดนึงครับทุกคนครับลองดูตรงนี้ครับก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับมาตรามันใกล้กันมากนะเปิดให้เห็นภาพเวลาเขาคิดเนี่ยย้อนกลับมาอีกมาตราหนึ่งเขาเรียกว่ามาตราสี่สิบเอ็ดมาตราสี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในไทยเนี่ยต้องเสียภาษีไม่ว่าจะจ่ายในหรือนอกประเทศคือ ถ้าเงินได้เกิดขึ้นที่ไทยแล้วเนี่ยเสียที่ไทยแน่นอนนะอันนี้คือหลักการแรกแต่หลักการที่จะมายกเว้นอีกหน่อยนึงก็คือไอ้ตรงนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศจะเสียเมื่อนำเงินเข้าคำว่านำเงินเข้าหรือหลักการเนี่ยมันก็จะพูดถึงการอยู่ก่อนคือมีรายได้เกิดขึ้นในต่างประเทศแต่ต้องอยู่ในไทยผู้ใดอยู่ในประเทศไทยนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันถือว่าเป็นผู้อยู่ดังนั้นอันดับแรกคือคุณอยู่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันในปีนั้นๆหรือเปล่าแล้วคุณนำเงินเข้าหรือเปล่านะครับเป็นสองเงื่อนไขที่เอามาพูดเรื่องนี้กันต่อสองเงื่อนไขที่ว่านี้มันก็เลยจะมีบางอันที่ยกเว้นเช่นคนที่อยู่ในไทยมีเงินได้ในต่างประเทศแต่ยังไม่นำเข้าไทยอาจจะยังไม่ต้องเสียภาษีที่ไทยก็ได้หรือคนที่อยู่ไทยนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่มีเงินได้เกิดขึ้นในต่างประเทศต่อให้เขานำเงินเข้ามาที่ไทยเขาก็ไม่ต้องเสียภาษีในประเทศไทยอะไรแบบนี้นี่คือหลักการดังนั้นถ้าสรุปต่อจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันผมก็จะบอกว่ากรอบของเงินได้เนี่ยมันกว้างมากกว้างมากไม่พอข้อจำกัดของมันคือนอกจากความกว้างที่ว่านี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นไหมนั้นคิดภาพง่ายๆเหมือนเหมือนฟิลเตอร์เครื่องกรองน้ำคือทุกอย่างที่คุณเทน้ำเข้ามาในฟิลเตอร์นี้มันคือรายได้ทั้งหมดเลยฮะและมาไล่ดูก่อนว่ารายได้ที่ว่าเนี่ยมันมีฟิลเตอร์กรองทิ้งไหมคือฟิลเตอร์ยกเว้นมันมีฟิลเตอร์อื่นหรือเปล่าคือเงินได้ที่ว่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในต่างประเทศหรือเงื่อนไขในการอยู่ในไทยหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายถ้ามันไม่มีอะไรให้ฟิลเตอร์เนี่ยมันอาจจะมีตัวอื่นมาช่วยในการแบ่งเบาภาระอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือประเภทใดประเภทใดเนี่ยถ้าหลายคนคุยต่อก็จะบอกว่ามันคือประเภทที่ตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่แปดหรือมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงแปดหรือเปล่าผมสรุปตรงนี้ก่อนมันมีผลเรื่องนึงคือพอคุณรู้ประเภทเงินได้แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องมาทำให้คุณเลือกได้อีกก็คือเลือกเสียภาษีตามวิธีพิเศษพูดแบบง่ายๆแล้วกันพอรู้ว่าเป็นประเภทไหนผมย้อนมาที่หน้านี้ก่อนขออนุญาตอีกทีพอย้อนมาเป็นว่าเป็นประเภทไหนก็คือแปดประเภทนี้เนาะพอเราตอบว่าเป็นประเภทไหนปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะไล่เรียงไปต่อก็คือบางประเภทเนี่ยมันมีสิทธิพิเศษสิทธิ์ในการเลือกเสียภาษีเช่นดอกเบี้ยหรือเงินปันผลอันเนี้ยคือสิทธิ์ในการหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วจบอ่ะศัพท์เทคนิคเขาจะเรียก Final Tax อะไรก็ว่ากันไปแต่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับบางประเภทเงินได้ที่ยอมเสียในวิธีอื่นได้แล้วไม่ต้องเอามายื่นภาษีก็เป็นสิทธิ์ในการเลือกดังนั้นไอ้คำว่าประเภทเงินได้เมื่อกี้มันเลยสำคัญเพราะพอเรารู้ประเภทเงินได้ปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิพิเศษของเงินได้บางประเภทที่เราสามารถเลือกเสียภาษีเป็นกรณีพิเศษได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องยกเว้นหลายคนจะเรียกว่า Final Tax สิทธิ์ในการเลือกหักหน้าที่จ่ายแล้วจบหรือจะนำมารวมคำนวณภาษีก็ไม่ผิดเป็นสิทธิ์ option ต่างๆไล่เรียงโดยสรุปเนี่ยผมกำลังจะคุยเรื่องนี้เพราะว่าเวลาเราพูดว่ารายได้แบบไหนต้องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีเนี่ยคนมักจะหลุดวงโคจรฮะหลุดไปเลยว่าแบบโอ้อันนี้ต้องเสียอันนั้นไม่ต้องเสียแต่จริงไม่ใช่มันต้องไล่เรียงให้ถูกต้องก่อนว่าเวลาคิดหนึ่งตั้งธงว่ามันคือเงินได้ใช่ไหมมันคือเงินได้แล้วมันมีข้อยกเว้นใช่หรือเปล่ามันมีเรื่องของหลักการที่มาของเงินได้ในประเทศนอกประเทศหรือเปล่ามันมีประเภทเงินได้ที่มาตัดให้มันเสียภาษีได้และไม่ต้องยื่นหรือเปล่ามันจะเสียอย่างไรเสียแบบไหนเนี่ยมันต้องไล่พวกนี้ให้ถูกก่อนยังไม่พอสุดท้ายละเนื้อหาสุดท้ายละใน บทของกฎหมายต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บังคับเหมือนกัน ความหมายคือถ้าหลายคนไปตีความรวมกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยงั้นแปลว่าเกินล้านแปดต้องเสียภาษี ก็อาจจะใช่แต่นั่นคือภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้นมันก็อาจจะมีตัว cut off หรือตัวตัดของแต่ละประเภทภาษีอีก สิ่งที่ทำให้เรารู้เรื่องพวกนี้และเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับปัญหาจริงๆแล้วมันคือการทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้รับมาเป็นเงินได้หรือเปล่า จุดที่คนพลาดแล้วกันนะครับผมใช้ใช้คำนี้คือจุดที่คนพลาดคือคนเข้าใจเรื่องนี้ผิดอยู่ สองสาม ประเด็น ประเด็นแรกคือไอ้คำว่ายกเว้นเนี่ยแปลว่ากฎหมายต้องเขียนไว้ กฎหมายนี่ต้องเขียนไว้เลยนะว่าอันนี้ยกเว้นมาตรา สี่สิบสอง ระบุว่ายกเว้นนะครับบวกด้วยกฎหมายมาตรา สี่สิบสองวงเล็บลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆ อันนี้เขาเขียนระบุไว้ แต่คนจะไปเข้าใจว่าการที่สรรพากรตรวจไม่เจอผมเน้นตรงนี้นิดนึงคนจะไปเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดรายได้ที่เรามีสรรพากรตรวจไม่เจอ เช่น รับเป็นเงินสดนะรับแบบนู้นแบบนี้ไม่ต้องเสียภาษี หรือโอนเข้าบัญชีคนอื่น หานอมินีมารับหรืออะไรต่างๆพวกนี้ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคำตอบคือจริงๆมันต้องเสียภาษีเพราะกฎหมายไม่ได้ยกเว้น แต่คุณเลือกวิธีที่จะใช้ในการหลีกเลี่ยงภาษีต่างหากคือคุณไปเติมเรื่องของการหลบเลี่ยงได้ และคิดว่าจะตรวจไม่พบนั่นคือคุณเลือกที่จะไม่เสียภาษีไม่ใช่กฎหมายยกเว้นเนาะต้องต้องแยกเรื่องนี้ให้ออกนะมันคนละเรื่องกันนั้นมันก็เลยจะมีคำถามเยอะแยะเช่นเงินผิดกฎหมายต้องเสียภาษีไหมอ้าวก็ต้องเสียภาษีสิเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้ยกเว้นเงินผิดกฎหมายนี่อ้าวแต่ถ้าเกิดจะเสียจะเจออะไรในมุมภาษีคือเสียก็เสียภาษีก็ถูกต้องครับคุณทำถูกต้องในมุมภาษีแล้วแต่สิ่งที่ผิดก็คือคุณทำผิดกฎหมายนั้นอยู่ก็คือถ้าเงินที่ได้มามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องถามต่อว่าแล้วคุณผิดเรื่องอะไรคุณก็ไปถูกลงโทษตามการกระทำที่ผิดกฎหมายนั้นๆการพนันเหรอหรืออย่างอื่นอันนี้ก็ไม่รู้ละขึ้นอยู่กับความผิดกฎหมายที่คุณทำเป็นคนละส่วนกันแต่คุณจะยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยหรือคุณจะเอามาคำนวณภาษีหรือไม่นำมาคำนวณภาษีเนี่ยคุณต้องเข้าใจแก่นตรงนี้ก่อนว่าหลักมันมีอยู่แค่นี้แหละมันเป็นเงินได้หรือเปล่ามันยกเว้นหรือเปล่ามันมีข้อกฎหมายอื่นบอกว่ามันไม่ต้องหรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนั้นก็จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นโดยสรุปตามนี้เลยฮะ